นะครับวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น EP ที่1นะครับการ Referbish เครื่องผสมแป้ง Mixer Bear 60 ลิตรนะครับตัวนี้จะเป็นคลิปวิดีโอ EP ที่1นะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องก่อนทำการ Referbish กันเลยนะครับ ก็สภาพเครื่องนะครับนี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือจะมีรอยมีอะไรแบบนี้นะครับเราก็จะไปทำให้ลูกค้าใหม่สติ๊กเกอร์ใหม่อะไรใหม่นะครับสี body สีตรงนี้นะครับที่ลอกๆตัวนี้เดี๋ยวสภาพเครื่องที่จะไปส่งลูกค้าก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับส่วนตรงนี้นะครับ ที่เป็นถลอกอะไรต่างๆนะครับก็คือเราก็จะไปทำให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดตัวนี้จะเป็นคลิปวิดีโอ EP ที่1นะครับ EP ก่อนทำการ Referbish เครื่อง Mixer Bear 60 ลิตรนะครับสภาพเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับก่อนทำการ Referbish นะครับตามที่ลูกค้าเห็นนะครับเดี๋ยวเรามาชม EP ที่2นะครับขั้นตอนการทำงานหลังจากที่เราเอา body ไปทำสีมาแล้วเอาชุดอุปกรณ์ไปหล่อลื่นมาแล้วนะครับขั้นตอนการประกอบเครื่อง EP ที่2แล้วก็ EP ที่3หลังจากที่ทำการ Referbish เครื่องเสร็จนั่นเองนะครับเดี๋ยว เราไปชม EP 2ต่อกันได้เลยนะครับ